พี่ติ๊กได้บ่ โอ้ มาเบิ่งการแหย่ไข่มดแดงครับ โอ้ ได้บ่ ได้บ่ เยี่ยมชม เยี่ยมชม
ถือมาละ ถือมา
เอาเถอะ ไป ถือไป ถือสัมภาระนำเขา คุ คุ
นี่ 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 มันถึงบ่ล่ะ นี่เหรอ ถ้ามันอยู่โล่งๆ มันจะถึงอยู่
ฮังหลายบ่
โอ้ บ่คือสิได้กินดอก บ่ถึง อีบ่ถึง ฮังบักใหญ่อะ
ถึงอยู่ อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง ถึงอยู่ โอ้ บ่ถึงอ่ะ ปะติก อีกนิดเดียว
ฮังก็บ่ถึง
ถึง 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 เอา ตัดอีกจักหน่อยหนึ่ง เออ ถึงอยู่ ถึงอยู่ โอ้ ย้อนแสง <laughs> เออ นั่นแหละ ดันขึ้นไปเลย สั่น สั่นแห้ง
ได้บ่เจ๊ เนี่ยว่าฮังพูนพูนฮัง
เอาลงมา ลงมา
เออ ลงมา มันอยู่ได้หันมาถึงเฮีย โอ้ บ่ได้กินดอกเฮียแท้ๆ
<laughs>
ตาแตก เอ้ย นั่น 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 ไหนล่ะ เอาคูมาเบิ่ง
ได้บ่
ได้กินบ่น้อ
เอา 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 นี่บ่
มีแต่เป้ง
โอ้ มีแต่เป้ง เอา เอา เอา
มีแต่เป้ง เอาที่ได้ที่นี่ได้เป้ง เอาที่จองที่นี่ เป้ง เป้ง เป้ง
เออ มีแต่เม็ด อู้ คืออยู่ตัวเดียวเนาะ
บ่คือสิว่าจังได๋
คือ คือ คือ
หากินในวัดในวา บาบ่
วันพระเด้อ
วันพระซ้ำ
ไม่บาปเด้อหลวงพ่อเอ้ย ลูกหลานมา
มาทางนี้ มันบ่ถึงดอก แต่อยู่นี่ยังบ่ถึง
บ่ได้มันยาก มันสิถึงอยู่ มาเบิ่งเนาะ
อุ้ยเจ๊ คันแม่นมีไม้สาวยาวๆ อยู่นี่พอปนเลย มีแต่ฮังใหญ่
ไปหาบักสาวยาว มันยาวเนี่ยเห็น
นี่
มันยาว มันสาว มัน
เป็นสาวสั้นพูดนะ
ไปหาแนวเบิ่ง
ไปหาใส่ละ
เอ้ย เอาไปเอาเนาะ
<laughs>
ไปเบิ่ง
โอ้ ได้หลายเติบอยู่นี่
ที่มาระเบิด
เอาเถอะ เถอะ เถอะ นำ นำ ประวัติไป
เจ้าเขาไปเอาใหม่อยู่
โอ้ หมดกัด
บ่ บ่ กูบ่เห็น กูไปหาบ่เห็น มึงมองหาเห็น มึงเขาไปเอาลูก เวลาไปเอาใหม่
ว่ามึง ว่ามึง โอ้ หน้าความลงกันพี่ติ๊ก
บ่ความ บ่ความ
บ่ความดิ
เออ เมื่อกี้มึงก็บอกว่าเดี๋ยวมา
<laughs>
บ่ครับบ่ครับ
มัน
ออกนี้เด้อออกนี้เด้อ
อันนี้มันสั่นพุ่นเนาะไม่เศร้าไม่เศร้าสั่นพุ่นนี่วะพี่ติ๊ก
บ่มี มีแต่แม่
นะไม่เป้งบ่
มีใครอยู่มีใครอยู่
บ่ โอ้สิโอ้หลายหลายเติบอยู่
มันมาทางหมดได้คือมาเก็บบอกอีโอนของมันนี่
หนีหนีหนี
<laughs>
เดี๋ยวสิไปเอาอยู่นี่แหละ
มันไปเอาไม่สาว
สิไปเอาไม้สาว
บอกเด้อหมดสิกัดหมดกัดเด้อ
จะได้เห็น
โอ้หมดออกทั่วเขาก็ออกเถอะ
กวนลงกวนลงในเบิ่มเอามือกวนลงนี่
ฮะ มันก็ห้างใหญ่อยู่ได้นี่มันหักไอ้
ไปเพื่อนมัน อีตอนนี้จะมาเก็บไม้ไปเอาไม้สาวมาก่อน
ไม่สาวมาถึงมันเลยแตกทิ่มเบิดเนาะเหี่ย
ไป
เดี๋ยวไปเอาไม้สาวก่อน
ทิ่มเบิด
เอามีดมานั่งเด้อกับเสือก
ได้อยู่
มันสิได้มัด
โอ้โหยางหลายเด้นี่ห้างนี่หลายอยู่
ข้างหน่อยๆอยู่นะ
ห้างหน่อยๆหลายขนาดเลย
มันใส่หมดออกกัน เอาไปจำมันหันบุ
ไปหลาย
ลองก่อนจะเอามาไก่กันเลยมาโวยกันยื่นอันนี้มันกระถิเขาไปน้ำหินกันว่า
ฮะ <laughs> มันบ่เข้าดอก
นี่จะกดไปเดือนแล้วก็คงเขาไปของน้ำมันที่ได้
หลายบ่ห้างนี่ บ่คือห้างเมื่อกี้เนาะพี่ติ๊กเนาะ มันมีบ่ บ่ค่อยมีปานใดเนาะห้างนี่ พุ่นห้างใหญ่พุ่นเอ้ยบดกัด <laughs>
ไม่ได้แล้วบ่มไปโอน
ได้สองห้าง
ไปโอนไปโอนเบิ่ม
ฮะ แต่พี่ติ๊ก
ดึงตัวนี้ตัวนี้เบิ่ม เบิ่มดึงตัวนี้ไปคุณนะเบิ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาลุยลูกพี่
เอาหน่อยนี่กันเดี๋ยวจะเอาให้ยาย
มีบ่ มีบ่มีบ่ เอาห้างใหญ่สิ
ห่าง
โอ้ย
ห้างเดียว
ตัดพุ่ม มาสาวมาแล้ว เดี๋ยว
ห้างใหญ่เนี่ย ตีเกลือไปติ โอ้หลอดไปพอดีเลย อู้นี่รุ่นนี้ยางหลายพี่ติ๊กหลายหลายหลายห้างนี่
ได้ป่ะเจ๊ บ่เหลือ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มันมีอันนี้แล้วเนาะอย่า
อ้าวกลัวบาดนี่ <laughs> โอ้
หมอนี่กับเผาว่างโผด้วย
มีบ่ หลายบ่ ใส่จะเบิ่งใหม่เนี่ยบ่เห็น
เตโต้หมด
นะ
บ่มีใครมาเบิ่ง
บ่มี
โต้หมดเนาะ
นี่แต่ตัวหมดบ่คือเดี๋ยวนี้ โอ้ย หมดกัดใส่เนี่ยครับ
อยู่มาเลยได้ละ
จะหิวไปป้าได้หลายอยู่ตัวนี้แม่ สองห้างเมื่อกี้นี่ว่าพี่ติ๊กเนี่ย ป้าตัว โอ้ ยังมีตัวนี้ ฮะ
ก็ต้องเข้ามา
ไปยัง
ออกไปเอง
ได้บ่ได้บ่
เต็มกระถังนี่
เต็มกระถางเลย บ่
ออกไปออกไป
ใส่ใส่
มันมีของย่าง
โอ้โหตกหลุม <laughs> ไปเลยไปเลย ตามลงที่ล่ะ
โอ้
นักเลยเอาโยนลงโยนลง
โอ้ มาเทมาเท
โยนลงนั่นนี่น่ะเทสิคุ เทสิคุ นั่นนี่จับไล่เข้าไปในปลายมันทีล่ะ มันออกไปแล้ว จับไล่ไปในปลายมัน นี่เดี๋ยว มึงเอามึง จับก้นถุงเนี่ย จับผูเดินหน้าไป โยกผูไปโยกผูไป เอาจับก้นถุงเทเลยเร็ว เอาจับก้นถุงเทลงพอแล้วมั้งห้างนี้พอแล้ว
บ่
โอ้
พูดหลายๆแห่งอื้อต้นนี้มีตะไคร้
โอ้ใครยังหลายเนี่ย
เอาไป
ใครหลายหนาเลย ออกออกออกเร็วออกก่อนออกก่อน โอ้ ปาด ห้างนี้จ้างแห้งอยู่เลย โอ้ โอ้ย
เอาหมูแดงมาใส่เจ้าของไปดิเอาไปตั้งคือออฟ
ฮะ ห้างนี้ไหม โอ้
ห้างนี้
ลุยอีกยก ได้บ่พี่
บ่เหลือว่ะ
สิบ่เหลือ พี่เลือกไกลเนี่ย
แต่ใบ ไม่ต้องหลาย
นะ ไม่ต้องไรเก็บออกมานี่เท เดี๋ยว
ถูกไม่ต้องออก
คือบ่มันบ่อ๋อ
แม่เป่ง
ไม่เป่งหลายเที่ยวนี่
แม่เป่งนะ
โอ้ได้หลายแล้ววันนี้พอแล้วพอแล้ว พออยู่พอกินแล้วซ้ำนี่ ไปพอเนาะ เอาไว้มัน
ทางคู่นะแบงค์
นะ
ไปทางน้องคู่นี่
ไปอีกนะ
ไปวะ
บอกโอ้บ่ยอมง่ายๆตัวนี่
แต่มันหลายปากเนาะเนาะ
อ๋อ เอาละคลิปยาวแล้วครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ติดไปตัวว่าสัน เขาไม่พอแค่นี้เขาจะไปต่อ <laughs>
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะว่าสัน คนแย่บ่ยอมครับเดี๋ยวอีกเดี๋ยวเต็มคู่เลยว่าเจ้า <laughs> ฤดูการแย่ค้รับพี่น้องโอ้
โอ ย โอ้
รุนหลายพี่ติ๊กอย่าโอ้
เจ๊ โต้ยที่สูงเลย
หลาย
มันเผลินใหม่ลงไป
ไอ้เราบอกว่าห้างไหนมีย่องขาวๆน่ะพันน่ะมันจะมีใครหลายแล้ววะ นี่ห้างนี่สิหลายได้เนี่ย มีแท้ห้างนี่มีแท้
เฮียเฮียเฮีย
ฮะ
ไปกูเอากูมาเถอะนะ
เอาขูมาเถอะเอาขูไปเร็วเร็วเร็ว
ไปหาห้างจังได๋คน เอากูมาเจ๊
นี่บ่พี่
โอ้ยใครหลายอยู่ดิ
นะ
เอาวางลง
โอ้มีใครอยู่ โอ้โหโอ้โห ของเสียบอันตราย
นั่น เริ่มถูกเริ่ม ห้างนี้อยู่โดดๆแล้วห้างบาง
โอ้ได้หลายในห้างนี่นะ หลายหลายหลายห้างนี่หลายอยู่ โอ้
ห้างไหนบ่
หลาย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 โอ้หลายแห้งห้างนี่
หุ่นเด้หุ่นต้นอันนี้เด้มันเข้าไปบ่ได้ที่ล่ะเจ๊
ถึงบ่ไม่สาวถึงบ่
มีห้างเจ๊มีสองห้างบางไงเออโอเคเดี๋ยวเอาต้นนี้ก่อน
โอเค โอ้ หมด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 
ห้างน้อยต้นนี้
ฮะ
ห้างน้อยวันนี้ก็ได้หลายอยู่ได้เนาะ
เออห้างหน่อยเยอะถูกเด้อครับห้างหน่อย มีใครหลายกันได้ห้างหน่อย
แม่พากับจ้องแต่พาไม่ได้ขึ้นห่านอยู่หาตัวห่านบังไข่
ของแสบมัน หากินยากเนาะทรมานเนาะของแสบเนาะมัน ของแสบของแพง มันก็จังซี่แหละสะโพกมันแพงเด้อเนาะ
กิโลละ400
โลละ400-500พุ่นละครับเอ้ย บ่ได้กินง่ายๆเด้อครับนี่ คุณถ้าสิได้มาลำบากซั่นใด หมดกัดหมดยอง <laughs>
โอ้ยมันยองกันเว้ย ยองไปใส่ทั้งต้นนี้จะได้ พอได้แล้วเพิ่ม
บ่ได้ก็ถอยพี่ ถึงบ่น่ะพี่ติ๊กไม่ถึงบ่น่ะ
มันเอาเขาไปได้แล้วเวลาดึงออกมาใหญ่มันขวบ
โอ้หมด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 
สลาดที่กันเนาะ ได้ดอก
บ่คืนนะเบิ่งเบิ่งเด้ออย่าสิท้ายได้พื้นให้เบิ่งอีมันหลายแห่งนี้เนาะห้างนี้นะ
ต้องคอรอแคแลอยู่
เพียบเลยครับนี่ มึงอย่าอู้มันเหียติดนะ ตะกร้าใส่บ่ถึงทุกปุ๋ยบ่ถือครับ โอ้โหหลายขาวเต็มพื้นเลยอ่ะ อ่ะต่ออีกยกสอง เข้าได้บ่ล่ะพี่
อย่างมันต่ำตรงมาทางนี้ มันเวลาเฮามันเข่าได้อยู่หากแต่เวลาออกมาแล้วมันความ
เวลาออก
โอ้ยดอกน้ำไหม
โอ้ พี่ติ๊กเขาตะปุ่นถึงบ่ใหม่
นี่เขานี่แหละ
บ่ โอ้ห้างใหญ่ๆจะเป็นหลายเครื่องเมื่อกี้เนี่ยพ่อเลย อ๋อลุ้นกันทางนี้คือบ่
มันตรงมาเบิ่ม
ขอไปอีกหน่อยหนึ่งนะพี่
ตรงบ่
ตัวอู้หั่งนี่หลายพี่ติ๊กล้นคู่โพบเลยไหม บ่แพ้กันเลยอีอย่างไรอ่ะ โอ้โหเพียบเลยมา อู้หั่งนี่ครับสุดยอดเลยนี่ขยายซูมให้เบิ่งซูมเบิ่ง อู้อย่างไรแม่ อีบหลายแห้ง โอ้โห สุดยอดเลยหั่งนี่หลายแห้ง
เอาเบิ่มอ่ะ
หั่งนี่หลายสุด
เท่เบิ่มเท่ เร็วๆแล้วมันขึ้นเข่าแอวพี่แล้ว โอ้ความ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 
ความทิมจ้อย
ความความความ
เฮียทิม เทเทเทพี่ติ๊กเท เฮียบ่หลายไปไหนเด้อ โอ้ได้หลายบ่ โอ้หั่งอ
คนลงเบิ่มคนี
บหั่งยังคัก โอ้หลายแห้งหั่งเมื่อกี้เนี่ยโอ้สองหั่งหลายแห้ง
แก่เสียมึง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ ว่า
ก็บ่เอาออกมาจาก
ติดกระทายแค่นี้มันเฮียอะไรก็ได้ มันเพียบเลยอะ
โอ้ยยัง
เพียบเลยครับเพียบเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันหล่น
พอได้กินแล้วมึง
เบิ่งเบิ่งท้ายได้ผืนเนี่ย มึงมันหล่นนั่นไง มึงมันหล่นลงมึงหล่นลง
ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ได้แล้วได้แล้ว
มึงหล่นปุเปะปุเปะหลายบ่หลายมึง
มันบ่คือเศษมัน มันต่ำถ้ามันอันนี้มันสูง
โอ้โห
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ข้างนี้สิคักอยู่เด้อข้างนี้
เออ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  พระเจ้าช่วยกล้วยบวชที่
โอ้ยถ้าแม่นกูยื้อถึงนะมึงบ่หลอดกูเป็นอันขาด เสียดายเด้อมึงเอ้ย อะไรเอาเบิ้ม ไปละไป
อู้ความทิมจ่อย
อีพวกกู
กรอบเลยอีบางอย่างหลายอ่ะ อู้หลายแฮะ อู้เยอะมัน <laughs> อู้หลายแฮะห้างนี่ไหม อู้สุดยอด อู้หลายหลายหลายครับ
ความ เบิ่งเถอะเบิ่มเอาออกไปเอาออกไปพี่สิกรอบแล้ว
กรอบอยู่นะ
เอาใหม่ออกไป อันนี้เป่งมันน่ะแม่
อู้หลายหลาย
กรอบไม่เป่งมันนี่ดอก
หมดกัดพ่อแล้วพี่พ่อแล้วหมดกัด
โอ้
อู้ มีแต่หลายๆแต่ละห้างเนี่ย
แต่แม่นห้างนี้เลื่อนพี่แง่ถึงนะโอ้ เต็มเต็มเลย หุ่นห้างหนึ่งสูงสูงหุ่นเบิ่ง
เจ้าเบิ่งเขาแย่อยู่พี่พอเข้าไปใกล้
ห้างหนึ่งสูงสูงบางอย่างหลายเลยห้าง
รอ ฮะบอก เดี๋ยวเขารอเบิ่งผลงานอยู่นี่อยู่ใกล้ๆ
มันห้างหน่อยๆมันก็สิมีอยู่
บ่แน่ได้พี่ห้างน้อยแต่ก็ใครหลายก็มีได้บ่อึดบ่อยากไง
เห็น ไปถือคุไป
ไอ้พี่นี่ก็ให้ของบ่คือไปแย่เนาะ
เอาลงค่อยๆเอาลงค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ค่อยๆไล่มา
ถอยลงไปถอยลงไป
ตามติดสถานการณ์
บอกเจ้าข้างนี้
โอ้สิรวบสองห้างเลยนะ ปาโถเจ้าคือขากแท้รวบสอง
บอกแกโอนมาเก็บกินต้องอันนี้แน่นี่
ใส่
เต็มอยู่นี่เจ๊
อ๋อหนึ่งหล่นขาวเต็มผืนดูหลายแห้งดีเนาะ
เจ๊ มาเบิ่งไข่มาเบิ่งแม่แป้งเด้อ
<laughs> เก็บกินในผืนเลย <laughs> นี่วิติกเนี่ยข้างหน้านี่ โอ้หลายแห้งนี่
มึงมันยองพี่
แต่เป็นนางอันนี้นะ
อีจะไม่จะใครไง
โอ้บอกคอยบ่เอาน้ำเลยเด้อ
เจ๊หมดถึงขาเต้นอยู่นั่น
ภาษามัน
ขาวเต็มเลย หลายบ่
ลงเลย
ว่าจะเพื่อนบอกเจ๊มันกวม
<laughs> ความ
โอ้ยไม่เหี้ย
อยู่ขึ้นทั้ง อยู่เขาจะบันได
ไปเถอะวิติกไปเถอะคือเดี๋ยว
มันคือแบบนั้น มันบ่มยังให้จะใครไงมันรุนลง
สอดเขาพูด
ไป โอ้เห็นบ่เป็น
มันลงมาละเบิ่ง
ความทิมบ่เอาก็ได้พวกใครเอาเดี๋ยวพวกใครมานอนเนาะ <laughs> มีบ่พี่ติ๊กบ่มีจักตัวเลย โอ้นี่ได้หลายแห่งนี่นะ
ไปทางคุณไปทางคุณ
ได้หลายครับได้หลายแห่ง
ไปเบิ่งถือไปคุณเบิ่ง
นะ เศร้ามึงก่อน มึงโอ้ได้หลายครับหลายอีหลี เต็มคู โอ้ยหมดหมด โอ้ยอยู่ที่การถ่ายกันครับไปแล้ว
พอได้
บ่มีเลยดิพี่
เรื่องระเบิด
ไหนเบิ่งเบิ่ง บัวปันไหนเอาเทไป มาอีกเดินน้ำอีกเดินน้ำอีกนิดนึง นี่บ่
นี่
โอ้ยบ่มีดอกมีน้อยๆ ข้างนี้บ่ปานไหน
นี่เด้ได้อยู่
ไผมึงห้างใด
บ่ปานไหนบ่ปานไหน
ไผมึงว่าห้าง
ก็แย่ละเด้นี่
แง่เราแม่นบ่
อืม
ไปแง่เราก็เมื่อไป
เบิดละ ไปเมื่อไปพอ
เอาเจ้าเกิดอยู่นี่เจ้าก็อยู่นี่เด้อ
ปิ ดฉาก
คือแต่เมื่อไหวแท้คือจังบ่หาย
โอ้ เหนื่อยหลายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเฟื่อแล้ว
เออ
มาถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ่งการแย่ไข่มดแดงมวนครับมวนเจ็บ <laughs> คนแย่เนี่ยโอ้ยหลับนักซึกนักกูหมู <laughs> แต่ก็มวนดีแล้ววะ ปิดคลิปครับซ้ำนี่แหละพี่น้องเด้อ ซ้ำนี่นะครับมาถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ่ง
ไม่แง่ไปละสิ
เราสิสูบไหมเราบ่ต้องเอาหลายเรากินผู้เดียวเรา
ตัวเอาถ้วยหน่อยมาถ้วยนั่น ถ้วยหน่อยมานั่น
เออเดี๋ยวก่อนมันจะไป
แล้วเอาเป่งน้ำบอ
คนเออ บ่ได้เอาหมองไข่ๆมาให้ล่าง
โอ้ได้หลายได้หลาย
นั่นแหละมองเป่งน้ำบอ
เออเออนั่นแหละพ่อ
นี่ก็แบ่งคนเฒ่ากินบัดนี้
เออไปปล่อยให้ล่าง
ผู้เฒ่าเนาะนี่เนาะ
ถือใจแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืมอืม
อืม
พ่อ
เอ้ยของแสบเลยที่หายากเนาะพ่อใหญ่ดูนอนอยู่บ้านซื่อๆเลยได้กินของแสบ อาหารชั้นสูงเนาะแม่สิท่าเลยกิน เออ เอาละโอเคครับโอเค ปิดคลิปซ้ำนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ